ขณะนี้นะคะตำรวจเนเธอร์แลนด์ได้พยายามที่จะใช้โฮโลแกรมเพื่อที่จะหวังคลี่คลายคดีฆาตกรรมหญิงโสเภณีคนหนึ่งที่ถูกสังหารไปเมื่อหลายสิบปีที่แล้วค่ะโดยพวกเขานั้นหวังว่าวิธีการนี้จะช่วยทำให้พบตัวฆาตกรที่ลงมือสังหารเธอได้ เมื่อช่วงวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมา แอนไดเยอร์ฮิมสเคิร์กเจ้าหน้าที่ตำรวจจากทีมไขคดีฆาตกรรมหญิงโสเภณีราย
Dus we hopen op deze manier dat mensen, ja, de zaak weer herinneren en we aandacht krijgen.
หนึ่ง
Ze staat daar
ในอัมสเตอร์ดัม
te wachten op een klant.
เมื่อ 15 ปีที่แล้ว
Zit denk ik van, dan moet dat ja zo ziet staan.
ได้ออกมาเปิด เผยกับทาง สถานีโทรทัศน์ RTL ว่า
En wij denken ook wel te weten dat er zeer zeker een aantal
พวกเขาได้ เริ่มใช้โฮโลแกรมมาช่วยไข คดีฆาตกรรมดังกล่าว
mensen zijn die gewoon weten wie dit heeft gedaan.
โดยตำรวจนายนี้บอกว่าการใช้วิธีนี้ถือว่า เป็นการแสดง
Denkt u dat het kan helpen als je zo'n
สัญลักษณ์อย่างหนึ่ง
Onderzoek gedaan inderdaad.
และไม่ใช่แค่การไขปริศนาคดี
En er hangen hier natuurlijk overal camera's, maar toch is het toen niet gelukt.
ฆาตกรรม หญิงคนดังกล่าวเท่านั้น แต่ก็ยัง หวังว่าวิธีการนี้
En het heeft vooral mee te maken dat we weinig mensen bereid waren om
จะเป็นอีก หนึ่งใน วิธีที่ทำให้ผู้คนจดจำคดีนี้ได้อีกครั้ง
onderzoek gedaan inderdaad. En er hangen hier natuurlijk overal camera's, maar toch is het toen niet gelukt.
และ ทำให้คดีนี้ได้รับ ความสนใจ จากสาธารณชนด้วย
En het heeft vooral mee te maken dat we weinig mensen bereid waren om
สำหรับหญิงโสเภณีราย นี้มีชื่อว่าเบตตี้ซาโบ
Zodat deze
โดยเธอถูกสังหารเมื่อปี
de dader wordt gepakt.
2009 จากการชันสูตรศพพบว่าเธอมีบาดแผลจากการถูกแทงด้วยมีดหลายครั้ง แต่นับตั้งแต่เกิดเหตุผู้กระทำความผิดยังไม่เคยถูกจับตัวได้
Ja, er is destijds
อย่างไรก็ตามนะคะ ตำรวจเนเธอร์แลนด์แถลงว่าการสอบสวนคดีนี้ได้สิ้นสุดลงไปแล้ว แต่ก็มีผู้คนเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่พูดถึงคดีนี้ และก็ช่วยตำรวจในการล่าตัวฆาตกรค่ะ